ตัวอย่างการทดสอบโดยการจ่ายไฟให้กับเบรกเกอร์นะครับ เพื่อดูว่าเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วตัวนี้ใช้หลักการทำงานแบบ VD หรือ VI โดยผมจะจำลองการเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วนะครับ โดยจ่ายไฟให้ขั้ว L ทางด้านไฟเข้าของเบรกเกอร์ในขั้วในหมายเลข1ครับ และต่อสายไลน์นะครับกับขั้ว L ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ในขั้วในหมายเลข 2 ผ่านหลอด LED 11 วัตต์ครับ โดยที่ขั้ว N ของเบรกเกอร์นะครับผมจะไม่ต่อสาย neutral ให้นะครับ เพราะต้องการให้ไม่มีไฟเลี้ยงให้กับแผงวงจรกันดูดภายในของเบรกเกอร์ครับ ถ้าจ่ายไฟนะครับแล้วกดที่สวิตช์เบรกเกอร์ไม่ทริปนะครับและหลอดไฟสว่าง แสดงว่าเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วตัวนั้นใช้หลักการทำงานแบบ VD ครับ แต่ถ้าจ่ายไฟแล้วกดที่สวิตช์นะครับเบรกเกอร์ทริปแสดงว่าเบรกเกอร์ตัวนั้นใช้หลักการทำงานแบบ VI ครับ ตัวอย่างการทดสอบ